สวัสดีครับ วันนี้จะทำการทดสอบ Invertor DSC On Grid นะครับ ตัว DSC Energy ตัวนี้ขนาด 3 กิโลวัตต์ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอุปกรณ์ต่างๆคร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ on ระบบ แล้วก็ test ระบบไปพร้อม เริ่มต้นนะครับ เราก็จะมีตู้ AC Combiner นะครับ ก็ MCB 1 เดี๋ยวจะจ่ายไฟไปหาตัว Inverter นะครับ ส่วนตู้ DC Combiner ที่ลูกค้าตรงนี้ก็คือ ตอนนี้เราต่อแผง 1 string คือ 8 แผงนะครับ เดี๋ยวผมจะ on DC ตัวนี้ไป Inverter ก็จะติดนะครับ ครับผม DSC Energy นะครับ ตัวนี้ on grid ขนาด 3 กิโลวัตต์นะครับ สเปคตามนี้นะครับ ก็คือรับโวลต์ input 120-500 โวลต์ DC MPPT โวลต์นะครับ 100-500 โวลต์ DC 1 string ก็กระแสก็คือ 10 แอมป์นะครับ ก็เป็นระบบ Single Phase 230 โวลต์ครับผม AC output 13 แอมป์ AC นะครับ AC power ก็คือขนาด 3 กิโลวัตต์ Operating temp นะครับ ตัว inverter ก็ทำงานในช่วงอุณหภูมิลบ25ถึง60 ตาม nameplate นะครับ เป็น IP65 ครับ ก็กันน้ำกันฝนกันฝุ่นได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว โอเค Grid Connecting นะครับ ใช้ Standard IEC 26109 นะครับ โอเคครับ หน้าตาของ DSC On Grid นะครับ เขาก็จะมีพอร์ต MPPT DC นะครับ 1 พอร์ตก็คือบวกกับลบ 1 string ตัวนี้ก็จะเป็น DS นะครับ เอาไฟ DC เข้า พอร์ตสื่อสารก็จะมีพอร์ต 485 นะครับกรณีเราจะต่อ Parallel ส่วน Wi-Fi ก็มีนะครับสำหรับดูค่าพลังงานแบบเรียลไทม์นี่คือพอร์ต grid นะครับ ผมต่อคร่าวๆครับผม on DC เข้ามาแล้วนะครับก็ดูค่าพารามิเตอร์กัน ตอนนี้เรามีโวลต์ DC จากแผงนะครับ 8 แผง 1 string ก็ 330 โวลต์AC เรายังไม่ต่อนะครับเราแก้ไขครับต่อละ แต่ยังไม่ได้ on breaker อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ on breaker นะครับ ก็ดูว่าเขา sync ไฟ โอเค on breaker DC ครับปึ๊บรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะ sync โอเค ไฟระบบนะครับ 230 โวลต์ กระแสยังไม่วิ่งนะครับ Frequency 49.96 นะครับ AC มาแล้วนะครับ แต่ระบบยังโชว์ alarm อยู่นะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการวัด AC output ด้วยมิเตอร์ Fluke 376 FC นะครับ วัด current นะครับ current กระแส output นี่ก็ดูผ่านแอปได้ครับ ดูกราฟผ่านแอปได้ เขาจะโชว์มาเป็นกราฟ ส่วน DC output นะครับ เราก็ใช้ Fluke 279 ขอโทษ 289 นะครับ ดู วัดกระแสของ DC นะครับที่เข้าแผงโอเค นี่อินเวอร์เตอร์เริ่ม sync แล้วนะครับ โอเค อินเวอร์เตอร์ normal แล้วครับ เขาจะเริ่มจ่ายกระแส AC ออกไป แต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับแสงเมื่อกี้ 300 โวลต์อยู่เลย ตอนนี้มีเมฆ เหลือ 200 กว่า แต่ตอนนี้เขาก็จ่ายกระแสออกไปแล้วนะครับ ทางด้าน AC ค่อยๆ take load ขึ้นไปนะครับ โอเค ก็ค่าเดียวกันนะครับ ส่วน 289 นะครับ เขาก็วัดกระแสทางด้าน DC นะครับ ก็ เราก็ใช้ current นะครับ ตัว Hook Amp DC นะครับ ความหมายก็คือ 1 มิลลิโวลต์ ที่อ่านได้บน เครื่องมือวัดก็เท่ากับ 1 แอมป์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอ่านได้ 0.8 มิลลิโวลต์ก็เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ก็ 0.8 แอมป์ครับผม เพราะกระแสเหลือน้อยละ เพราะตอนเย็นแล้วนะครับ ที่ test ให้ลูกค้า โอเค กลับมาดูหน้า PV input เหลือ 246 โวลต์ 1 แอมป์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เครื่องมือวัดมิเตอร์ฟลุก กับตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์กระแส DC วัตต์เหลือเท่าไหร่ ก็วัตต์ที่ใช้งานตอนเนี้ย ที่เข้าไปในระบบนะครับ ก็ 248 วัตต์ AC หาร 220 ก็จะได้ประมาณ 1 แอมป์กว่าๆครับ โอเค ถูกต้องนะครับ กระแส 1 แอมป์ โอเค ก็ สำหรับการทดสอบ DSC on grid 3 กิโลวัตต์ ก็ขอจบเท่านี้นะครับส่งมอบให้ลูกค้าได้ เดี๋ยวเรา test อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน reverse power นะ แก้ไขนะครับ ฟังก์ชัน Island Mode ก็คือ off AC ระบบต้องหยุด อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันปกติของ Inverter on grid นะครับ off แล้วเขาต้องหยุดทำงาน โอเคครับ